สวัสดีจ้าทุกคน เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่บ่เคยเห็นข้าวตังหรือว่านางเล็ดสิมีสีสันจืดชืดขนาดนี้ ด้วยความที่ว่าข้อยอยากกินแฮง ข้อยก็เลยซื้อมา คันสั่งในเพจมันก็สิโดน อันนี้ก็ซื้อมาแต่ร้านค้า บัดได้มาก็สิเป็นสีขาวแอ๊ะแตะจั่งซี้ทุกคน บาดทีนี้รสชาติที่เฮากินเข้าไปจ้าทุกคน มันบ่แม่นข้าวทอดอมน้ำมันซื่อๆ มันเป็นข้าวทอดรสเกลือไอโอดีน เกาหลีคือจั่งย้านข้อยขาดสารไอโอดีนแท้ บัดทีนี้ข้อยกินแล้วข้อยต้องกินแนวแก้ เพราะว่าข้อยกินไปสามอันมื้อนั้นข้อยแปะตายเค็มไส้ข้อย ที่ใดได้สงสัยเกลือถืก บัดทีนี้ก็เลยต้องมาเฮ็ดน้ำตาลเคี่ยวทุกคน น้ำตาลเคี่ยวของเฮาก็แล้วแล้วทุกคน ดำปื้อๆ น้ำตาลเคี่ยวของเฮา เป็นน้ำตาลแดง ไหม้ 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 ตอนแรกคิดว่าเป็นน้ำอ้อย ที่ใดได้เป็นน้ำตาลแดงเขียวอันใหม่ๆ ของอันประเทศเวียดนามเฮ็ดทุกคน นี่เฮาก็สิทำการโรยแล้วเรียงข้าวจักหน่อยก่อน มาทำการโรยน้ำเชื่อมเลยจ้าทุกคน ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบ บ่ได้ใส่ขาตั้งกล้อง ใช้มือถือค่ะ ใช้มือถือ ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง แม่ทุกคน รสชาติก็สิออกเค็มๆ เค็มๆ หวานๆ เค็มๆ หวานๆ นะจ๊ะทุกคน สีสันเป็นจั่งใดจ้าทุกคน จากรสชาติเค็มๆ เฮาก็มาเพิ่มน้ำตาลก็สิออกหวานๆ แหน่จักหน่อย แม่ทุกคน โอ้ย แซ่บๆ นำกันจ้า เฮาก็สิรอเย็นเนาะทุกคนเนาะ เอ้ย จักสิว่าใส่ช้อนบ่ทันใจ กระทะเลยจ้า กระทะเลยจ้า สิละทุกคน ชีวิตเกาหลี อิหยังแพงเบิดทุกคน ของทุกอย่างแพงหมดจ้าแม่ เอา บัดทีนี้ก็สิเป็นใยแมงมุมแล้วจ้าทุกคน ย่วยย่วยย่วยแล้วในกระทะ ทุกคน ใส่ช้อนขูด เพิ่นติดหม้อ เพิ่นอย่างเหนียวเลย มันติดหม้อเป็นคาราเมลเลยทุกคน ติดหม้อฉัน เมื่อฉันละเลงทุกคน ฉันละเลงจนว่าเป็นสภาพใยแมงมุมเลย <laughs> ปานว่าเด็กน้อยเล่นของขายเฮือนน้อยเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย ทุกคน บ่ฮู้ว่าเมนูนี้สิเป็นโรคไตหรือเบาหวานเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าเกลือก็เค็มคักทุกคน เป็นไอโอดีนจ๋าเลย แล้วก็น้ำตาลเชื่อมบัดนี้จ้า อย่างสวยเลยทุกคน โอ้ย เมนู